สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคน วันนี้นะคะ นางฟ้าไม่ได้ไปจ็อกกิ้งนะคะ เพราะว่าฝนตกตั้งแต่ 4 โมงเย็นค่ะ แล้วก็ชุ่มฉ่ำก็เลยนั่งจุ้มปุ๊กนะคะ ทำ topic ฟินๆ แล้วก็ทำราศีให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันแบบจุกๆเลยค่ะ วันนี้จะทำให้เสร็จเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการฟังทุกคลิปที่นางฟ้าโพสต์ไปลงไปนะคะ วันนี้ ฮ่า นั่งจุ้มปุ๊กเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้างไหมหนอเธอ คุณผู้ฟังได้ยินเสียงฝนไหมคะ จังหวัดไหนตกบ้างบอก 990 กันบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่กทมฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เดี๋ยวนางฟ้าขออนุญาตไปทานข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะลงราศีต่อไปให้คุณผู้ฟังได้ฟังนะคะ ราศีกันย์นะคะ มีความสุข happy แล้วก็รอฟัง topic จอดำคืนนี้ด้วยนะคะ